โอ้ยแบตจะหมด จะมารีวิวตัว Body Makeup ตัวใหม่นะคะ ที่ทาตัว เป็น Mousse Spray นะคะ ที่เป็นน้ำแร่นะคะ ซึ่งนำเข้าจากญี่ปุ่นและเกาหลี จะทาให้ดูว่ามันไม่ได้ช่วยในเรื่องของความขาว แต่ว่ามันช่วยใน อย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ช่วยแค่เรื่องความขาว แต่มันช่วยในเรื่องของผิวที่ใสมากๆนะคะ จะลองทาข้างนี้ให้ดูนะคะ บีบแล้วมันเป็นมูสอย่างนี้นะคะ แล้วก็ นี่ ตัวจะวาวมากเลยนะคะ เพราะว่าสารสกัดของเขาเนี่ยเยอะมาก เป็นวิตามินนะคะ ที่มาในรูปแบบของกระป๋อง เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบข้างที่ทาและไม่ทาให้ดูนะคะ เห็นไหม ผิวจะวาวมากเลยนะคะ คือมันไม่ได้ช่วยในเรื่องของความขาวอย่างเดียว มันช่วยให้ผิวดูมีสุขภาพดี ดูวาว แล้วก็ใสเห็นไหมคะ อันนี้คือใสแบบใสเห็นเส้นเลือดเลย ดูสิ ถ้าอยากจะขาวเพิ่มขึ้นนิดนึง เงี้ย ก็สามารถทาเพิ่มได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยกันน้ำด้วยนะคะ สำหรับสงกรานต์เนี่ยสามารถทาไปเล่นได้เลย ยิ่งโดนน้ำเหงื่อยิ่งออกผิวยิ่งใสยิ่งวาวนะคะ ตัวนี้ confirm เห็นไหม ขาวขึ้นแบบธรรมชาติ แล้วก็เวลา อาบน้ำถูสบู่อะไรเงี้ยนะคะ ผิวก็ยังดู glow อยู่ด้วยนะคะ ไม่ใช่เป็น BB เหมือนสมัยก่อนที่แบบมาพอกตัวแล้วก็ พอล้างออกแล้วก็หาย แต่ตัวนี้เป็นตัวบำรุงอย่างล้ำลึกเลยทีเดียวนะคะ เป็นแบบซูเปอร์เซรั่มมัลติวิตามิน คอลลาเจน สเต็มเซลล์ อัลฟาอาร์บูตินนะคะ snow algae นะคะ รวมถึง mineral water ด้วยนะคะ นี่ตัวนี้นะคะจะเปิดขายตอน เดือนเมษายนนะคะ ต้นเดือนนะคะ ก็มีแค่ 20,000 ชิ้นเท่านั้นนะคะ สำหรับคนที่อยากได้ก็รีบๆจองกับตัวแทนขายได้เลยนะคะ